ห้าสิบห้า แพ้ ยี่สิบห้า แล้วก็เสมอ สี่ ครั้งครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับได้แก่กรรมการจิรศิลป์
แรกนี่ฟันศอกน็อกเลยนะครับในยกที่สามเดือดเร้าใจครับชนะคะแนนไป
สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ ห้าร้อย บาทตลอดครับพร้อมกันนี้ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟินเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึง
ในกติกาของ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ
นะครับสมิงเดช และเป็นมวยซ้ายที่ว่ากันว่าเอา
ถือว่า ขวาบายนี่ครับซ้ายคืนครับคนละ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและ
เร็วในเรื่องของการออกแข้งแล้วก็หมัดนี่ครับยังขยับธนูเพชรครับจะเปิดเกมเดินเร็วเลยหรือเปล่าครับนี่ครับเอาครับขวาคืนมา
เดินหาเรื่องแหละครับเพราะว่าถ้าอยู่ระยะแข้งนี่ชนต้องบี้ต้องหายใจรดต้นคออ่าซ้าย
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวแข้งซ้ายเดี๋ยวแข้งซ้ายแม่มันจะโอ้ย นี่ครับงเพราะฉะนั้นนี่ครับ เดินเบียดติดเข้าไป
ถ้าหากว่ายังคงเดินเกมเหมือนเดิมเนี่ยนะครับโอ้โหเดี๋ยวดูว่าธนูเพชรเนี่ยจะทำอย่างไรครับหมัดซ้ายเอ้ามีเมามีเมาครับโอ้โหเมาครับแล้วหล่นไปแล้วครับโอ้โหยกสองเท่านั้นเอง
เดียวครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยมามาอีกแล้วมาฟื้นยังฟื้นยัง ว่าโอ้โห มาต้องตอนนี้อย่าเพิ่งแลกอย่าเพิ่งแลกประคองตัวก่อนโอ้ยศอกมาอีกแล้วมาแต่ว่าดูประเภทใจร้อนโอ้ยหมัดมาอีกแล้วอือหือ มานายสมิงเดชโอ้โห นี่ครับธนูเพชร คุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิของ
ว่าศอกศอกครับเอาแล้วครับเริ่มจะงัดไม้ตาย
แล้วนะครับธนูเพชรแหมถ้าไปรอรอจังหวะนี่โอ้ซ้ายยังชะกาจชะกันโอ้โหนี่แม่
ธนูเพชร มานี่ครับแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนหมัดหมัดแชม
แผลแตกของสมิงเดชได้ครับ เอาครับดูว่าเดี๋ยวเลือดไหลเนี่ยเรี่ยวแรงจะหายไปตาม
ยกนี้ธนูเพชรก็ถือว่าทำผลงานได้ ดีขึ้นนะครับเพราะว่ายกที่แล้วไปพลาดโดนนับอ้าวปักเข้าไป
เพชรมาควบเข้าไป มา แอดทีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณ All New Mitsubishi Triton Mitsubishi Xpander
แต่ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ไหลออกมาเยอะครับแตกครับเปิดแผลแตกได้เอาครับลุยเข้ามาครับเดินเบียดเดินบดเข้าไป
ยากระตุ้นให้กับธนูเพชรนี่ หนึ่งแสนโดนนับไปยกสองนะครับต้องเร่งเต็มที่เหมือนกันอ่ะวัดดวงเลยครับแม่ของหนักของแหลมนี่
เดินเร็วแต่ว่าแม่ชายโครงโอ้ยเอาเม็ดเมื่อกี้ไป
โอ้โหถือว่าแรงลงไปพอสมควรครับ ต้องฮึ
ภาษามวยบอกเข้าร่องซ้ายมาเอาพอพอฟันศอกได้เจียวจ้าวพอฟันศอกได้มาแต่ว่า คือตีมันอาจ
กองเชียร์ ว้านี่แหละครับ
ธนูเพชรเลยครับอยู่ที่เขาแล้วครับแม่แต่ว่าช้าช้าแล้วซ้ายมาครับ ครับไม่ปะทะแล้วนะครับซ้ายนี่ครับโอ้เตะแบบเขาเรียกว่าเตะแบบบิดสะโพก
ร้อยเดียวกันกับร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์มูดอนะครับร่วมพบปะสังสรรค์ในวันเสาร์ที่หรือบังลียะลานี่ฝากมาซ้ายครับอ้าวฟันเข้าไป
ยกครับ มาซ้าย นี่ครับโอ้ซ้ายอีกแล้วครับ มุมแดงสมิงเดช น.อนุวัฒน์ยิม มาคว้าชัยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ